สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ พี่ๆจ๋าฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะงวดประจำวันที่ 8 นะคะ 8 เมษายน 2567 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันก่อนเนาะพี่ๆจ๋าค่อยดูแนวทางของตัวใหม่นะคะ เข้ามารับชมแล้วแอดก็ฝากด้วยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆนะคะ ของวันที่ 7 แอดให้เด่นที่ 4 8 9 นะคะ วิ่งรูดที่ 4 มาดูผลกันในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจ 620 ล่าง 03 นะคะ อันนี้แอดหลุดไปเลยนะคะ ในรอบพิเศษนะคะ 887 ล่าง 84 นะคะ เด่น 8 มาเด่น 4 มานะคะ แอดวิ่งรูดที่ 4 8 มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ แอดเน้นไปที่ 48 มาใน 84 มาในตัวกลับนะคะ พี่ๆจ๋าก็ยินดีด้วยเนาะสำหรับท่านที่ตามแนวทางของแอดในสูตรนี้นะคะ ในรอบปกตินะคะ 374 นะคะล่าง 00 เนาะ ให้รูดที่ 4 47 มาใน 74 นะคะ ในรอบ VIP 228 ล่าง 66 นะคะ วันนี้เบิ้ลมา 2 หน่วยเลย อันนี้ก็มาในเด่น 8 เนาะตัวเด่นของแอดนะคะ วันนี้ 9 ไม่มาเลยนะคะ มาแค่เด่น 4 เด่น 8 รูดที่ 4 เข้าไปใน 2 หน่วยตั้งก็รอบพิเศษล่างแล้วก็รอบปกติบนนะคะ ยังไงก็ตามต่อเนาะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะ แอดลง 2 สูตรก็คือสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรมัดรวมนะคะ สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ แอดให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อพี่ๆจ๋า นำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ แอดก็คำนวณได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะ ไม่รู้ล่วงหน้านะว่าจะมาตัวไหนเป็นสูตรการคำนวณนะคะ ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ พี่ๆจ๋าขอแค่คนละไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดคิดนำคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดู ตัวเด่นกัน สำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่ 2 5 แล้วก็ 8 นะคะแอดจะวิ่งรูดที่ 8 นะพี่ๆจ๋าวิ่งรูดที่ 8 สำหรับท่านที่ไม่ชอบ 8 ก็นำ2กับ 5 ไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะ 80 นะคะ 81 82 83 84 85 86 87 88 แล้วก็ 89 นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันสำหรับรูดที่ 8 นะคะ รุ่นได้4น้อยเหมือนเดิมนะคะพี่ๆจ๋าอ้าวรูดที่ 8 ตัวที่แอดเน้นนะคะแอดเน้นไปที่ 80 81 83 85 86 แล้วก็ 87 นะคะ สายเบิ้ลก็อย่าลืมนะ 88 นะคะจดไว้แคปไว้นะคะ สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ